สวัสดีครับ ผมโบ๊ททีเด็ด168นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของค่ำคืนนี้นะครับ ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับ เบิร์นลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างวัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 2:30ของค่ำคืนนี้นะครับ เบิร์นลี่เจ้าบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 ท้ายตารางเลยนะครับ แข่ง 17 ชนะ 1 เสมอ 8 แพ้ 8 ยิงได้ 16 เสีย 27 ประตูมี 11 คะแนนนะครับ ส่วนทางวัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่ 17 นะครับ แข่ง 19 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 13 ยิงได้ 23 เสีย 37 มี 14 คะแนนนะครับ ผลงานล่าสุดของทางเบอร์ลี่นะครับเป็นการลงเล่นในศึก FA ครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้กับบัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์ไป2-1 นะครับ ส่วนทางวัตฟอร์ดล่าสุดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับโดยการตีเสมอนิวคาสเซิลไปได้นะครับ1-1 นะครับ คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดนะครับเมื่อ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นเบอร์ลี่นะครับเอาชนะมาได้2-0 นะครับ รูปเกมของวันนี้นะครับเบอร์ลี่จะมาในแผน 4-4-1-1 นะครับส่วนทางวัตฟอร์ดจะมาในแผน 4-3-3 นะครับวัตฟอร์ดดูจากรูปทีมคืนนี้ไม่น่าแพ้นะครับอย่างมากก็แค่ตีเสมอหรือไม่ก็เอาชนะไปได้นะครับ ไปกันที่คู่ต่อมาเลยนะครับบอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไบรตันเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนอย่างเชลซีนะครับจะเจอกันในค่ำคืนนี้เวลา 3:00 นะครับ ไบรตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 แข่ง 20 ชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ 4 ยิงได้ 21 เสีย 21 ประตูมี 28 คะแนนนะครับ มาดูทางด้านเชลซีบ้างนะครับ เชลซีอยู่อันดับที่ 3 แข่ง 22 ชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 3 ยิงได้ 45 เสีย 17 ประตูมี 43 คะแนนนะครับผลงานล่าสุดของทีมไบรตันนะครับเกแฮมพอตเตอร์นะครับกุนซือทีมไบรตันนะครับพาทีมตีเสมอคริสตัลพาเลซมาได้นะครับ1-1 ในเกมล่าสุดครับโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือเชลซีครับพาทีม ไปแพ้ให้กับแมนซิตี้นะครับ0-1 ในเกมล่าสุดเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 12 เกมนะครับไบรตันจะมาในแผน 4-1-3-2 นะครับ ส่วนเชลซีจะมาในแผน 3-4-2-1 นะครับเกมนี้จากที่ดูๆนะครับเชลซีน่าจะเฉือนเอาชนะไบรตันไปได้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆอยู่นะครับผมมีเว็บมาแนะนำนะครับสล็อตบอลบาคาร่านะครับฝากถอนด้วยระบบ auto นะครับ @pdv168 นะครับ @pdv168 นะครับขอบคุณครับ